สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บวันนี้นะครับมาพบกับโครงการสืบสานสร้างสรรค์พัฒนาเพลงอีแซวของโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยาหนึ่งร่วมกับสถาบันพระปกเกล้าครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาสัมภาษณ์อาจารย์ผู้ฝึกสอนเพลงอีแซวของโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยาหนึ่งครับซึ่งถือเป็นผู้มีความรู้ความสามารถของโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยาหนึ่งและเป็นที่รู้จักของชาวสุพรรณบุรีครับก่อนอื่นจะขออนุญาตให้อาจารย์นะครับได้แนะนำตัวครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณครูยุพาพรจงรอบคอบนะคะ ก็จะเป็นคุณครูผู้สอนนะคะ เพลงพื้นบ้านเพลงอีแซวนะคะ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาของชุมนุมเพลงพื้นบ้านเพลงอีแซวด้วยค่ะ
ครับผม อาจารย์ครับผมอยากทราบประวัติความเป็นมาของเพลงอีแซวครับว่าเป็นมาอย่างไร
อ๋อได้เลยค่ะ ประวัติเพลงพื้นบ้านเพลงอีแซวเนี่ยนะคะ เพลงอีแซวเนี่ยเป็นเพลงเอ่อประจำจังหวัดสุพรรณบุรีของเรานะคะ มีอายุเนี่ยยาวนานเป็นร้อยปีเลยค่ะนักเรียน ซึ่งโดยสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นการละเล่นนะคะ จะเป็นการละเล่น แล้วจุดเริ่มต้นเนี่ยส่วนมากเขาก็จะละเล่นการแสดงกันที่วัดป่าเลไลนะคะ โดยพ่อเพลงแม่เพลงนะคะ คนที่ร้องเนี่ยเขาจะจะเรียกผู้ชายจะเรียกพ่อเพลง ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเรียกว่าแม่เพลงนะคะ เนื้อหาเพลงในสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นการเกี้ยวพาราสีกันหรือจีบจีบกันหยอกหยอกแกล้งแกล้งจีบกันนะคะ
อืมจีบกัน
แบบเอ่อแบบสุภาพสุภาพหรือบางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีคำหยาบโลนบ้างนะคะ ด้วยความสนุกสนานนะคะ เนื่องจากสมัยก่อนนะคะนักเรียนเอ่อวิถีชีวิตของคนไทยเราเนี่ยจะอยู่กับไร่นาเกษตรกรนะคะ ไม่ใช่มีแค่เพลงอีแซวอย่างเดียว อย่างเช่นเพลงเรือก็ฤดูน้ำหลาก ถ้าเพลงเกี่ยวข้าวก็ช่วงเกี่ยวข้าวอย่างเงี้ยค่ะ เพลงอีแซวเนี่ยก็จะเป็นเอ่อเหมือนมาพบปะเจอกันแล้วก็ร้องแซวกันเขาก็เลยเรียกเพลงอีแซวนะคะ เป็นการเกี่ยวพาราสีกันค่ะ
ครับผมอ่าลำดับถัดไปครับวิธีการแสดงครับลำดับการแสดงมัน
ลำดับการแสดงนะคะเอ่อเขาก็จะมีขั้นตอนในการเอ่อร้องไหว้ครูก่อนนะคะ ร้องไหว้ครูเหมือนนึกถึงเอ่อผู้มีพระคุณนะคะ เทวดาเขาก็จะกล่าวถึงนะคะ แล้วต่อไปก็จะเป็นการร้องเนื้อเรื่องนะคะอ่าสมมุติว่าเอ่อเราเราเล่นที่ไหนเราอยากเราอยากสื่อถึงเรื่องอะไรนะคะ แล้วอันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเอ่อบทบทลา แล้วก็จะเป็นบทอวยพร ค่ะ แล้วก็ขั้นตอนการแสดงเนี่ยเอ่อการหัดการหัดเนี่ยก็จะมีการร้อง การร้องเนี่ยก็จะมีการร้องเอ่อร้องเป็นร้องเกริ่นนะคะ ร้องเกริ่นเพลงพื้นบ้านเพลงอีแซวแล้วก็ร้องเนื้อเรื่องนะคะ แล้วก็จะเป็นการร้องรับของลูกคู่ ลูกคู่ก็คือจะคอยร้องรับยืนอยู่ด้านหลังอ่ะสมมตินี่เป็นพ่อเพลงนะคะ อันนี้เป็นแม่เพลงสมมติอ่ะนะคะ
ครับ
ก็จะร้องเสร็จปุ๊บก็จะมีลูกคู่เนี่ยยืนด้านหลัง พร้อมกับรำประกอบด้วยหรือยืนปรบมืออ่ะยืนปรบมือนะคะ
ครับผม
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นจังหวะ นะคะ จังหวะก็คือจะมีมีชิง มีกรับแล้วก็มีตะโกนไทยนะคะ แล้ว การแต่งกลก็จะมีการแต่งกลส่วนมากเนี่ยกลก็จะเป็นกลง่ายๆหรือจะใช้กลแปดก็ได้ถ้าเราใช้การบูรณาการกับวิชาภาษาไทยใช้กลแปดนะคะแล้วก็ถ้าถ้าง่ายๆเขาเรียกว่าด้นกลสดคือไม่ได้แต่งเลยนักเรียนไม่ได้แต่งมาก่อนเลยคือสามารถร้องขึ้นมาได้เลย
อ๋อ ร้องมาได้เลย
นะคะเขาอาจจะเรียกว่าใช้กลลี ใช้กลไลใช้กลลากลพวกนี้ก็คือจะลงลงท้ายด้วยสระอี ลคำว่าลีดีปีงี้ถ้ากลไลก็คือจะลงด้วยสระ
ไอ
อ่าใช่
อืม
ได้แล้วเริ่มได้แล้วใช้สระไอนะคะถ้าเกิดเอ่อเขาเรียกกลลาคือจะลงด้วยสระอา อย่างนี้ค่ะจะเป็นอย่างนี้
อืมครับผมไปงั้นไปต่อกันที่เพลงอ่าคำถามสุดท้ายนะครับ
ได้ค่ะ
อ่าอาจารย์มีวิธีการสืบสานหรือว่าเผยแพร่เพลงอีแซว ทำได้อย่างไรครับอาจารย์
เอ่อครูต้องบอกว่า นักเรียนโรงเรียนเราโชคดีนะคะที่โรงเรียนเราเนี่ยถือว่าเป็นโรงเรียนที่อยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะแล้วก็เป็นโรงเรียนที่เล็งเห็นความสำคัญในการรักษาและก็สืบสานของภูมิปัญญาท้องถิ่นสุพรรณบุรีเพลงอีแซวเนี่ยเป็นของสุพรรณอยู่แล้วนะคะทางโรงเรียนเราเนี่ยมองเห็นความสำคัญว่าเมื่อระยะเวลาผ่านไปเนี่ย ตามกาลเวลาตามยุคสมัยนะคะเพลงพวกนี้อาจจะเลือนหายไปเพราะฉะนั้นทางโรงเรียนเราเนี่ยเขาก็จะมีโครงการนะคะเรียกว่าโครงการ อัตลักษณ์เอกลักษณ์นะคะเพื่อ ให้ โครงการนี้เป็นอีกโครงการหนึ่งให้เด็กไทยให้เยาวชนคนสุพรรณเนี่ยได้รู้จักเพลงอีแซวก็จะเป็นที่มาที่ ครูเนี่ยก็จะเป็นผู้สอนตามรายวิชาจะมีเป็นรายวิชาเลือกนะคะทั้งระดับม.ต้นแล้วก็ระดับม.ปลายสอนเพลงอีแซว เน้นๆเลย
ล้วนๆเลย
แล้วก็จะมี ชุมนุมชุมนุมเนี่ยก็คือจะมีสมาชิกเนี่ยอยู่ในชุมนุมตั้งแต่ม หนึ่งถึงม หก
อืมก็คือครอบคลุมเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งก็จะเป็นผู้ที่มีความสนใจนะคะส่วนมากเนี่ยก็อาจจะเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์ด้านการร้องเพลงลูกทุ่งด้วยนะคะแต่เพลงอีแซวเนี่ยก็จะไม่ได้ยึดติดว่าคนที่ร้องจะต้องเสียงดีนะแต่จะเอ่อเน้นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณ ค่ะแล้วก็ เวลาที่เราสืบสานเนี่ยเราก็ใช้เนี่ยในการเรียนทำให้นักเรียนเนี่ยคุ้นเคยนักเรียนรู้จักนะคะแล้วเราก็นำเผยแพร่สู่ สาธารณชนนะคะมีการ บริการให้กับชุมชน แถววัดแถวใกล้ๆหรือว่าเป็นงานประจำปีนะคะเอ่ออย่างเช่นเราไปเผยแพร่เพลงอีแซวนะคะที่งานอนุสรณ์ดอนเจดีย์ปีหกเจ็ด
อืมงานล่าสุดเลย
นี้เลย นะคะใช่ค่ะที่งานที่ลานเวทีนะคะที่เวทีกลางเวทีวัฒนธรรมนะคะหรือถ้าเราแสดงในโรงเรียนนะคะเราก็อาจจะใช้ต้อนรับคุณครูที่มาดูงาน หรือจะเป็นการประเมินโรงเรียนซึ่ง เอ่อการแสดงทั้งหมดจะเป็นการแสดงของนักเรียน
อืม
ค่ะ
ครับผมสำหรับเอ่อวันนี้นะครับก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับเพลงอีแซวเป็นอย่างมากนะครับผมผมเชื่อว่าพวกเราที่สนใจเพลงอีแซวเนี่ยเอ่อจะได้ให้น้องๆหรือว่าเด็กๆรุ่นหลังได้สืบสานกันต่อไปวันนี้ก็ขอบคุณคุณครูยุพาพรมากๆนะครับที่มาให้ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเพลงอีแซวของพวกเรานะครับผมสำหรับวันนี้พวกเรา
ค่ะ
โครงการสืบสานสร้างสรรค์พัฒนาเพลงอีแซวของโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยาหนึ่งขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ